ตอบคอมเมนต์จาก อี พี ก่อนนะครับ หลังจากทิ้งสมอไปแล้ว เรือเก็บสมอขึ้นมายังไง ความจริงถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน เรือจะทิ้งไปทั้งสมอและโซ่ก็ได้ ตัวอย่างเรือ ยู เอส เอส Missouri สู้กับเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาว ผู้บังคับการเรือสั่งให้ทิ้งทั้งโซ่และสมอลงไปในทะเลเลยก็ได้ บริเวณยุ้งโซ่สมอจะมีแผ่นสีแดงหรือสีเหลือง เรียกว่า bitter end มีค้อนปอนวางอยู่ข้างๆ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเอาค้อนปอนตีแผ่นสีแดง โซ่ทั้งยุ้งก็จะร่วงลงน้ำแต่สำหรับการเก็บสมอแบบปกติ เราจะทำเหมือนขั้นตอนการทิ้งสมอในการทำย้อนกลับ เรือจะใช้กว้านดึงโซ่สมอ พร้อมกับใช้เครื่องเดินหน้า เข้าใกล้ตำแหน่งที่ทิ้งสมอ จนหัวเรืออยู่ตรงตำแหน่งสมอพอดี เราเรียกว่าสมอตั้งตรง ค่อยๆ ดึงปลายสมอขึ้นช้าๆ งัดให้สมอหลุดออกมาจากดิน แล้วเก็บสมอขึ้นมาบนเรือ บนเรือในรูโซ่จะมีน้ำล้างสมอ ปล่อยออกมาตามท่อ เพื่อล้างดินที่ติดมากับโซ่และสมอ โซ่ทั้งหมดจะถูกดึงผ่านกว้าน เข้าไปเก็บในยุ้งโซ่ ปกติแล้วโซ่สมอจะทาสีดำ แต่จะมีข้อสีแดงกับสีขาว เพื่อใช้บอกความยาวของโซ่ หนึ่ง สเกลจะยาว ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เมตร สเกลที่ หนึ่ง จะทาสีขาว หนึ่ง วง สเกลที่ สอง ทาสีขาว สอง วง ไล่ไปเรื่อยๆ เพื่อให้รู้ว่าจะต้องทิ้งสมอลงไปกี่เมตร ยกตัวอย่างเรือทิ้งสมอ สาม สเกล แสดงว่าโซ่อยู่ในน้ำ แปดสิบสองจุดสอง เมตร